ก็มีแต่มันไม่ใช่แบบ
ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
อย่างยาเสพติดอะไรเงี้ยมันก็มีก็มีแต่ก็มันไม่ใช่แบบระบาดหนักจนแบบควบคุมไม่ได้แต่มันถามว่ามีไหมก็มีการดื่มเหล้าการอะไรเงี้ยก็มีแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาการลักขโมยการอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีในชุมชนนะอืมเกษตรพืชผลทางการเกษตรก็ก็โอเคก็ขายได้
แล้วอย่างทำไมถนนคนเดินถึงแบบที่นี่ถึงไม่เป็นเนี่ยเหมือนที่อื่นที่แบบแบบที่อื่นเขายุบไปแต่ที่นี่ยังมีอยู่ได้ตลอดเลย
อืม ก็ความให้การให้ความร่วมมือของชุมชนนั่นแหละแล้วก็การสร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชุมชนอ่ะให้ให้ได้มาตรฐานให้เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันอ่ะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายการจัดร้านอะไรเงี้ยที่แบบจะต้องใช้ร่มสีขาวจะต้องแต่งตัวเป็นลาวเวียงอะไรเงี้ยจะต้องใช้โต๊ะแคร่อะไรที่มันเป็นฟอร์มเดียวกันหมดเลยใช่
ครับ อ๋อ แตกต่างไปจากที่อื่น
มันก็เลยแบบเป็นสร้างจุดขายให้นักท่องเที่ยวได้ที่แบบนักท่องเที่ยวทำมาเดินทุกเดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับชุมชนพี่ก็ทำเรื่องท่องเที่ยวด้วยก็คือรับนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไปเรียนรู้ตามนี่แหละตามภูมิปัญญาแต่ละที่ไปทำผ้าด้นมือไปทำกระเป๋าผ้ามัดย้อมอย่างเงี้ยไปทำสาแหรกจิ๋วอะไรเงี้ยเราก็ขายโปรแกรมให้นักท่องเที่ยวด้วย
อืม อย่างภูมิปัญญาของที่นี่ก็คือแบบเป็นพวกด้นผ้าอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
อืมถ้าเป็นวิถีจริงๆก็เป็นภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่เราขายนะอย่างแบบอั่วพริกอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นอาหารเขาเรียกอะไรอาหารชาติพันธุ์
ครับวิธี ของลาวเวียงเนี่ย
ใช่เป็นอาหารเชื้อชาติพันธุ์ลาเวียงที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอะที่เรายังคง
อ๋อ มีดำรงต่อมา
ต่อยอดมาถึงคนปัจจุบันแล้วก็ขายให้นักท่องเที่ยวได้ด้วยนักท่องเที่ยวมาก็มาทำมาทำอาหารพื้นบ้านเหมือนกัน
อ๋อ
อืมแล้วก็ความร่วมมือของชาวบ้านอะไรเงี้ยที่
เขาให้ความร่วมมือดีใช่ไหม
เอ่อให้ความร่วมมือช่วยกันมาออกร้านขายของอะไรเงี้ยถ้าไม่มีแม่ค้าเราก็ไม่มีตลาดถูกป่ะ
ก็อยู่ไม่ได้ ใช่
อันนี้เราก็ขอความร่วมมือแม่ค้ามาออกร้านขายของกันเถอะอะไรเงี้ย
เขาจะได้ได้รายได้เสริมไปด้วย
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบอยากอยากทำแบบอยากขอเขาทำด้วยอะไรเงี้ยเขาจะให้ทำไหม
ขอทำในถนนเหรอมีจุดสาธิตเราก็มีให้เราจะมีจุดสาธิตที่แบบสารสารแหอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีจุดสาธิตทำขนมเดือนที่แล้วเป็นขนมครกเดือนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นขนมอะไรมันจะมีจุดสาธิตอยู่จุดหนึ่งแล้วก็มี
อืมประตูตรงนี้เนี่ยที่เราไป
จุดสาธิตผ้าด้นมือไปขอเขาทำก็ได้เออแล้วก็หัวพริกอย่างเงี้ยก็ลองลองยัดไส้ลองทอดเองได้มีจุดให้เรียนรู้อยู่ประมาณสามสี่ประมาณสี่สี่ที่ที่สามารถไปเรียนรู้ได้
แล้ว ที่นี่เขา
ขอเขาไปขอเขาทำแล้วก็บอกว่ามาจากไหนจะแบบเออมาเก็บข้อมูลแล้วก็จะได้ลองทำแล้วจะมีถ่ายคลิปไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วที่นี่เขามีแบบแผนที่จะพัฒนาอะไรอีกไหมคะนอกจากถนนคนเดิน
แผนพัฒนาเราก็นี่แหละเราก็พัฒนาต่อยอดเรื่องการท่องเที่ยวตอนเนี้ยที่ชุมชนเอ่อบูมเรื่องท่องเที่ยวก็คือไม่ว่าเรื่องอะไรจับมาเป็นเรื่องท่องเที่ยวหมดเลยก็ทีนี้ก็กำลังแบบพัฒนาเรื่องท่องเที่ยวต่อยอดไปเรื่อยๆคือไม่อยู่กับที่ก็คือต้องอย่างศูนย์เรียนรู้ตอนนี้มีสี่ที่ก็ต้องหาหรือพัฒนาเพิ่มไปอีกเป็นห้าเป็นหกอะไรเงี้ยเพื่อจะเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวอย่างตอนนี้สวนไผ่นายกเราก็ดึงเอามาเป็นที่ท่องเที่ยวไปไปเรียนรู้การทำไผ่อะไรเงี้ย คือหาเพิ่มให้ให้เยอะๆขึ้นแล้วก็พวกจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็พัฒนาเรื่อยของงบนู่นนี่นั่นแต่เราก็จะมีกำลังจะต่อยอดไปท่องเที่ยวทางน้ำอืมแบบอาจจะของงบซื้อเรือแล้วก็อืมเที่ยวทางน้ำ
แล้วประเพณีที่นี่มันมีอะไรบ้างคะของที่นี่
ประเพณีหาบจังหันที่เราขายให้นักท่องเที่ยวอยู่อะก็คืออันนั้นนะที่หาบจังหันตอนเช้าอะตักเขาเรียกประเพณีตักบาตรหาบจังหันใช่ก็พระก็มาบิณฑบาตอย่างเงี้ยก็พระเราก็ใส่ตักข้าวป่าป่าใส่บาตรพระไปส่วนนางหาบนายหาบเราจะเดินตามพระมาอีกทีนึงอันนี้เป็นประเพณีที่แบบจริงๆอะพระเขาจะต้องเอาแบบอาหารใส่ไปกับพระอะไรอะไรเงี้ยอันนี้เราก็จะยังคงรักษาประเพณีหาบจังหันไว้ก็คือจะมีผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างหาบเอาอาหารไปถวายพระที่ว่าตามตามพระไปทีหลังตอนเช้าอะอันเนี้ยเราก็จะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสตอนเช้าเลยหกโมงเช้าอะตื่นเช้าแล้วก็ไปใส่บาตรหาบจังหันแล้วก็พวกประเพณีวัฒนธรรมที่เด่นๆก็งานประจำปีไหลแพไฟอะไรเงี้ยก็เราก็จัดเป็นประเพณีไหลแพไฟเฉลิมพระเกียรติไปละจัดทุกปีอันเนี้ยก็ห้าธันวาแล้วก็พวกเนี่ยพวกการแต่งกายพวกอะไรอย่างเงี้ยอืมอาหารอย่างเงี้ยประเพณีว่าเขาเรียกอะไรอ่ะวัฒนธรรมประเพณีด้านอาหารเป็นเป็นด้านๆไปเนาะด้านอาหารเราก็ยังยังคงต่อยอดเขาเรียกอะไรอะสืบรุ่นต่อรุ่นมาอยู่อาหารนะมันก็จะเนี่ยได้กินตลอดคนที่มารุ่นใหม่หรือนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนเราก็จะได้กินอาหารพื้นบ้าน
แล้วจุดด้อยของที่นี่มันมีอะไรบ้างคะ
จุดด้อยเหรอก็นี่แหละคนที่ยังเข้ามามีส่วนร่วมในในเรียกว่าการท่องเที่ยวแล้วกันเนาะภาพรวมในการท่องเที่ยวเนี่ยที่เราบูมอะยังมีน้อยอืมการรับรู้อะไรเงี้ยเราจะทำอยู่เฉพาะเหมือนประมาณหกสิบเจ็ดสิบคนน่ะจาก
อ๋อ
จากประชากรเจ็ดหมู่น่ะจากสี่พันกว่าคนน่ะแต่ทำเรื่องการท่องเที่ยวหรือรับรู้จริงๆจากแบบสอบถามที่ไปเก็บมานะก็จะ อย่างแม่ค้าก็ประมาณสี่สิบล้าน สภาวัฒนธรรมอีกสิบกว่าคนกลุ่มท่องเที่ยวอีกสิบกว่าคนโฮมสเตย์อีกสิบกว่าคนอะไรก็ประมาณเจ็ดสิบคนที่รู้เรื่องนี้จริงๆอ่ะแต่คนทั่วไปคือเขาไม่รับไม่ได้รับรู้เลยเรื่องเออเราก็ทำเฉพาะ
เหมือนไม่มีส่วนร่วมอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็เราก็ไม่ได้ไปดึงเข้ามาไงเรื่องของเรื่องเราก็ทำเฉพาะคนที่มีเขาเรียกอะไรมี
ให้ความสนใจ
เออคนที่สนใจจริงๆแล้วคนที่มีความรู้ทางด้านเนี้ยเราก็ดึงเข้ามา ก็อยากอยากกระจายให้มันไปหมู่อื่นๆด้วยแบบให้มันเกิดศูนย์เรียนรู้อย่างศูนย์เรียนรู้มันก็จะมีแค่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามอยู่แค่นี้อยากให้หมู่สี่เกิดมีแหล่งเรียนรู้สักที่หมู่ห้ามีสักที่หมู่หกมีสักที่อะไรเงี้ยมันจะได้แบบ
แล้วของแต่ละหมู่ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เชื่อมโยง ใช่แต่ละหมู่ไม่เหมือนกันแต่ถ้ากระจุกอยู่มันจะกระจุกอยู่เนี้ยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามเนี่ยศูนย์เรียนรู้จะอยู่บริเวณนี้ อย่างหมู่ห้ามีภูมิปัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถดึงมาเป็นศูนย์เรียนรู้หรือแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างเงี้ยเราก็ดึงเข้ามาเขาจะแบบเออเขาจะได้ภูมิใจว่าเอ้ยยังมีส่วนร่วมกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะกระจายไปตอนเนี้ยก็ยังยังค้นหาไม่เจอทางหมู่อื่นเนาะศูนย์เรียนรู้อะแล้วก็ความพร้อมของเขาด้วย
อืม
ศูนย์เรียนรู้ก็ต้องมีความพร้อมเนาะไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์สถานที่อะไรเงี้ยมันต้องอย่างน้อยก็รับคนได้สักสิบยี่สิบคนที่ไปนั่งเรียนรู้ได้
ใช่ เออ ยังไงเนี่ย
ห้าพันเจ็ด
ฮะ
ห้าพันเจ็ด
ไอเตอร์อยาก
ลาเล่น
อาโม
ขายงานงานกาชาดแฮงโอเวอร์อะไรนะอยู่ที่นี่นะโรงงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรามาลงพื้นที่ที่ชุมชนลาวเวียง บ้านหาดสองแควนะคะ
กูเดินเข้าไปหน่อยดิ อะไรครับอันเนี้ยเป็นข้าวโพดอ๋ออย่างข้าวโพดทอดอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ไม่ได้เนี่ยเกาะละ เกาะละ มีงานเยอะ ก็นอนจริง
สูได้ลูกากูแล้ววันนี้ ให้ไปสูได้ลูกากู
ไม่ได้
บันดำลูกหนึ่ง ถ้าประตูอย่างเงี้ย
ๆพอยังวะ
พอแล้วมั้ง
มันคง
เห็นไหม
กรีดหน้า
ลูกตายเฮียแม็กเนี่ยนะ
อืม
อยู่ไง
ควักข้างหลังลูกควักข้างหน้ามันมันจะไอ้นี่ยากหน่อยไม่เป็นไรควักลูกหลังอะโคตรอะโคตรอะควักข้างหลัง
ไง
เออ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนกรีดคนกรีดถ้าโคตรอะถ้าถ้าโคตรอะ อ่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้มาควักข้างนี้มันจะง่ายกว่า
ครับ
เอาไส้มันออกมันจะไม่เผ็ด
เพื่อหักเลยกู
กินทั้งไส้ทั้งเม็ดมันจะเผ็ด
แม่ผีเรือน
พ่อแม่ภูมิใจแล้วเห็นผมไหม
อืม
ลูกออกเรือนได้แล้ว
ไม่แล้วสรุปหนมครกเมื่อไหร่จะได้กิน
เออ
สั่ไปตั้งนานแล้วเนี่ย
จริง กูเกือบเดือนแล้วอะกูยังไม่ได้กินเลยอะ
ใช่ไหม
ไอ้น้ำเอาไปสาดนะคะ
นะไม่ใส่ถังนั้นก็ได้
เดี๋ยวผมถ่ายรูปตอนกูทำงานไกลๆไกลๆอ่ะ
ใครจะฝาน
อ้าวไป
เอาเอาปอกนั้นก่อน
ว่า
อ่าเจาะพริกก่อน เดี๋ยวอีกคนนึงเดี๋ยวหาอาหารกับทรายเสร็จเดี๋ยวให้เขาฝาน เดี๋ยวครูจะหาว่าไม่ได้มาทำ เออ
โมชอบทำอาหารนะ
ใช่ แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าอั่วบักเผ็ดอะคะ
ก็ มันอั่วนี่ก็คือแบบพริกอะเอาพวกนี้ยัดไส้เขาก็เรียกว่าอั่ว คือโบราณเนาะดัดแปลงกิน
อุ้ยเหี้ย
เจมไปสอบอ่ะวันเนี้ย
แม็กเข้ามาอะไรนะแม็ก
หึ
ปีอะไรนะ
ปีศาจ
ศิลปะ
ศิลปะอะไรนะ
ขอชั้นหนึ่งครับ
ก็ก็บ้านกูขนาดไม่ได้ทำเยอะ
อ่ะไข่ใส่ฟองนึง
อันเนี้ยเหรอ
เออแบบขนาดไม่ได้ทำเยอะนะแบบบางทีแบบ
ต่อเลยต่อใส่กันเลย
คือถ้าออกจากออกจากใกล้จากตรงเนี้ยมันก็จะอีกราคานึงพอไปตลาดกลางมันก็จะเพิ่มอีกพอขายอีกมันก็อีกราคานึง
ตลาดริมนะ
พามพามพาม
อืม ตัวละ
เพื่อนผมก็ตัว เนื้อเนื้อแบบเนื้อดี
เดี๋ยวก็ใบแมงลัก
ไป
เนี่ย เนี่ย
เนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้นี่มันร้ายว่ะ
คุณนั่นแหละคุณออฟ
อยู่ข้างพี่แม็กครับวันนี้ไม่ต้องโดนกูยิง
อ้าวอ้าว
เอาเด็ดใบแมงลัก นี่ เด็ดใบแมงลัก
วันนี้ลีกันเหมือนกันหมดเลย
เดี๋ยวมาหั่นใส่
อ่าใส่กัน
ไม่มีอ้างนะ
ทำไมวะเนี่ย
เมื่อก่อนมัน
ว่า
อันในเมืองมันเขาทำไม่เป็นไงไม่ใช่ลาวอะ
อ๋อ
ไม่ใช่ลาวเวียงจันทร์ไง
อันนี้เป็นอาหารเฉพาะ
แล้วในอนาคตยังจะมี
เฉพาะจ้ะ
ลาวเวียงใช่ไหมครับที่เขา
นิดเดียว
ใช่ใช่
เรียก
เออโอเคได้ไหม
เอกอัครทูตมาบอกว่าโอ้ชอบ
อย่างนี้ ลูกหลานป้าก็ทำเป็นหมดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อใส่ใบหูเฮ้ยไม่ใช่
ใบแมงลัก
เอาใบแมงลักอะไรนะครับ
ลาวเขาเรียกอีตู
อีตู อีตู
ไอ้ตู่เฮ้ย
มันก็มีมันก็ยังต้องมีอ่ะ
ไออีตู
ออกซื้อ
ออกซื้อออกซื้อ
ใบอีตู
อืม มันช่วยอะไรครับมันช่วยอะไรที่ใส่ใบนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทอดถ้าหมดแล้วก็ มันหอม
หอมไง
มันหอม
ก็มีหอมอยู่แล้วไม่ใช่
มันก็หอมอีกไง
หอมใบแมงลักไงหอมแตกต่าง
อ๋อ หอมไหนครับ
หอมเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันไงเข้าใจไหม
อ๋อกินมันเป็นแบบนี้
หนูไปล้างมือเถอะลูกเดี๋ยวร้อนมือกัน
ไม่ใช่มึงฝากเข้าไปล่ะ
ผักไปเลยค่ะ มีแป้งเป็นมีแป้งเพราะข้าวโพดมันไม่มีแป้งเลย
โอ้โหหาโทรศัพท์เลย
เรา
เวลาลองชิมดิชอบกินปลาร้าใช่
กินไม่เป็น
อือหือ
กินไม่เป็น
มึงจะขยับไปขยับมาทำไม
แบบนี้มันไม่ได้ฟู้ด
ใช่
จะได้เข้ามันจะได้ สดๆเข้ากัน ต้องทะลุหน่อย มันจะได้เข้าด้านหลังหน่อย แต่มันไม่ไหลหรอก
โอ้ ไปลองใส่เปล่า หนูนาโมมาใส่ดิ เฮ้ยแต่ก็ยังมียังเยอะนี่หว่า
เอาเข้าก่อน สวยเลย เป็นยักษ์สวยจริงเลย ในขณะนี้ได้แล้ว เอาใส่ต่อ
ไม่ใส่บ้าง
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย
เดี๋ยวไส้เหลือเขาทอดแต่ไส้นะ
เอา
ช่วยกันครับช่วยกันครับ
ใส่กับด้านปะวะ
พอละค่ะพอละค่ะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุกข้างในมันจะไม่สุก
หนูอยากถามว่าอาหารของที่นี่ของชาวลาวเวียงทำไมยังอยู่และในปัจจุบันยังจะมีอยู่ไหม
มีมาตลอดเพราะอนุรักษ์ไว้เพราะบรรพบุรุษทำมาเรื่อยแล้วก็สืบสานต่อกันมาเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ
ชุมชน ของพื้นที่
ประวัติ อ่าชุมชนของตำบลหาดสองแควก็คือเป็น อ่าชุมชนที่อพยพมาจากประเทศลาว ช่วงนั้น ก็ไม่ไม่ได้บันทึกไว้นะว่าเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ที่รู้ก็คือ มาในสมัยที่เกิดสงคราม นะคะในรัชกาลที่สามที่เกิดสงครามที่ประเทศลาว ก็เราก็คิดว่าคงจะถูกกวาดต้อนมาหรือหนีสงครามมานะคะ ก็ มา อยู่ก็มาครั้งแรกก็คงจะอยู่ที่ตรงที่อำเภอพิชัย บ้านกองคูเขาเรียกบ้านกองคูนะก็คงคงจะคิดว่า คงจะเอา ล้อมาลากวัวควายมาอะไรประมาณนั้นนะตอนอพยพมา ก็คราวนี้ก็ คงจะแบ่ง หมู่บ้านขึ้นมา เพราะว่าอยู่อยู่ช่วงตอนใต้ แล้วก็ที่อำเภอตรอนเนี่ยก็มีอยู่สองที่นะคะ ก็คือที่ของตำบลบางแดงกับหาดสองแควที่พูดภาษาลาวที่ว่าภาษาลาวอะจ้ะ นะคะภาษาลาวของ เอ่อลาวเวียงจันทน์ค่ะ ก็ ในบรรพบุรุษมาก็คือเอาวัฒนธรรมประเพณี ของการ หาบจังหันเวลาไปทำบุญที่วัดนะคะ อย่างหนึ่งก็มีอาหารที่เป็นอาหารเด่นก็คืออั่วบะเผ็ด หรือพริกยัดไส้ปัจจุบันนะคะอั่วบะเผ็ดนี่ก็เป็นอาหารที่ ได้ถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ป้านีเองก็ตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วก็ได้ถ่ายทอดจากย่าเพราะว่าช่วงเป็นเด็กๆย่าก็ทำให้ทาน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็สืบทอดมาก็ไม่คิดว่าไอ้อั่วประเภทของเราที่เป็นอาหารดั้งเดิมของบรรพบุรุษเราเนี่ย จะมีชื่อเสียง ที่เป็นที่รู้จักเขาแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยที่ไม่เหมือนใครคิดว่า เป็นที่นี่ที่เดียวอะค่ะ นะคะแล้วเราก็ได้ มี บันทึกหรือไว้ว่าอั่วประเภทเราเนี่ยเป็นอาหารเด่นของตำบลหาดสองแควเรา
อืม
ก็มีคนมาเรียนรู้อยู่ประจำนะคะแล้วก็มันก็ อร่อยด้วยนะ
<chuckles> อร่อยใช่อร่อย
อร่อย ค่ะแล้วก็ดูหน้าตาเขาก็น่าทานพอเห็นแล้วบางคนก็น่าทานก็มีคนมาเรียนรู้ก็ที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้เลยค่ะของการท่องเที่ยวของตำบลหาดสองแคว
อ๋อ
ที่เรา ได้ ชูเมนูนี้ขึ้นมามีมีหลายๆเมนูนะคะที่ของหาดสองแควเราเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วก็มีขายที่ถนนสายวัฒนธรรมทุกวัน ศุกร์เสาร์แรกของเดือน ก็มาเที่ยวได้นะคะมาเที่ยวได้นะคะค่ะ
อ๋อ ขอบคุณ